สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆในใจเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึง ความรู้สึกลึกๆในใจเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มาดูความรู้สึกของเขา กองไฟในมือ เขารู้สึกวิตกกังวลวุ่นวายใจกับเรื่องความรัก เหมือนไฟอยู่ในมือแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยไม่วาง เขาต้องการมีความรัก ก็ยังต้องการที่จะมีคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ มีคุณอยู่ด้วย ในใจเขาวนกลับมา เขายังไม่ปล่อย ถึงมี ถึงเจ็บปวด ถึงมีปัญหา เหมือนอยู่เนี่ยค่ะ กองไฟอยู่ในมือ ผลประโยชน์บังตา ความทรงจำ คุณก็ยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขารักคุณ มีคุณ อยากกลับมาหาคุณ รักพลิกล็อก ความทรงจำ ความ ความรู้สึกลึกๆในใจเขารู้สึกอย่างไร เขามีความทรงจำที่ดีๆกับคุณ ยังมีคุณอยู่ คุณก็อยู่ในความทรงจำของเขา เขาต้องการให้ ให้รักที่มีอุปสรรคปัญหาพลิก พลิกล็อกไปในทางที่ ที่ดีนะคะ กลับ กลับจากมีปัญหาไป ไปในทางที่ดีขึ้น พลิกล็อกได้นะคะ ให้ ให้ดีแบบคาดไม่ถึง เขาวิตกกังวลวุ่นวายใจ ต้องการกลับมาหาคุณ เหมือนเขาคิด ทุกอย่างเหมือนเป็นผลประโยชน์บังตา เขาคิดเขาจะทำอย่างไร ก็ยังไม่เห็น ไม่เห็นหนทาง ยังมีอุปสรรคปัญหา เป็นปัญหาที่เหมือนมืดมิดหาทางออกยังไม่ได้ ความรู้สึกของเขาค่ะ แต่เขาอยากกลับมาหาคุณ เขายังมีคุณ แต่ใบนี้นะคะ ยังเหมือนผลประโยชน์บังตา ยังมีอุปสรรคปัญหาที่บัง ปิดบัง ที่เขามองไม่เห็น ไม่เห็นคุณ เห็นแก่ได้ เห็นแต่เหมือนหวังแต่ผลประโยชน์นะคะ ทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ ยังมีผลประโยชน์บังตาเขา ทำให้เขาวิตกกังวลวุ่นวายใจ เขายังมีคุณอยู่ ความรู้สึกลึกๆในใจเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกค่ะ ใจอ่อน ต้องการคืนดีกับคุณ มีคุณ รักคุณนะคะ พูดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ยังนิ่ง ปราสาททราย ทุกอย่างพังทลายไปแล้ว แต่เขาน่ะ บุพเพสันนิวาส ต้องการที่จะเป็นคู่กับคุณ เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ความคิดของเขาก็มีคุณเป็นคู่กับคุณ คุณเป็นบุพเพสันนิวาสของเขา เขาต้องการเป็นคู่กับคุณ เป็นที่หนึ่ง เอาชนะ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ไม่ยอมแพ้ รู้สึกที่จะต้องการมีคุณมาเป็นคู่อยู่ด้วย ถึงเขาตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ พูดไม่ออกบอกไม่ได้ เขาก็รักคุณ แมว แมวมากวน แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกค่ะ เป็นทาส เป็นทาสคุณ รักคุณ เป็นคู่ คู่สร้างคู่สม เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว แต่ทุกอย่างนะคะ ก็ยังไม่เป็นดั่งที่เขาคิดเขาต้องการ ยังหาทางออกไม่ได้ ยังไม่สมหวังสำเร็จก็ผ่านผ่านไป สวมหน้ากาก คำสาบาน เป็นคู่กับคุณ เหมือน เหมือนมี มีคำสาบาน มีคำพูดที่จะต้องเป็นคู่กับคุณตลอดไปนะคะ จะเอาชนะอุปสรรคต้องการเป็นคู่กับคุณ เหมือน เหมือนสาบาน เหมือนพูดไว้ทุกชาติมาแล้วว่าจะได้จะต้องเป็นคู่กับคุณให้ได้ เป็นทาสคุณ เขารักคุณ ต้องการเป็นคู่กับคุณ แต่เขายังไม่เข้าใจคุณเนี่ยค่ะ เขาก็ยังมีแต่คุณต้องการเป็นคู่กับคุณ แต่เขาก็ไม่เข้าใจคุณ ยังสวมหน้ากาก อ่านเดาใจได้ยาก ยังไม่รู้ถึงความเป็นจริงของคุณว่าคุณคิดอย่างไรกันแน่ แต่เขาต้องการเป็นคู่กับคุณ แล้วเขารู้สึกอย่างไรอีกค่ะ ความรู้สึกของเขา สองใบขออภัยค่ะ ห่างไกลใจจาง คุณ คุณกับเขาห่างกัน ใจจาง คุณ คุณห่างจางจากเขา เล่ห์เสน่หา กระบองเพชร ยังเหมือนเจ็บปวด มีอุปสรรคปัญหา ที่ทิ่มแทงทำให้เขาเจ็บปวด เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาต้องแข็งแกร่ง ความเข้มแข็ง แข็งแกร่งเพื่อความรัก เพื่อที่จะให้คุณรักเขา เขารักคุณ ถนอมรักนะคะ เขาจะถนอมดูแลรักอย่างดี เขารักคุณ แต่เขาเนี่ยค่ะ ก็ยังเจ็บปวด ยังทำอะไรไม่ได้ ยังเหมือน เขาต้องการให้คุณรักเขา แต่บางครั้งบางคนบางท่านก็ทำแสดงออกมาทำให้คุณเจ็บปวด แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกค่ะ เป็นคู่กับคุณ คู่ครอบครัว มีพ่อแม่ลูก บาป ตัดใจไม่ได้ เขาต้องการมีคุณ เขาทำอย่างไรไม่ได้ เขาอยากตัดใจจากคุณก็ยังทำไม่ได้ เขาก็ต้องมีคุณ เพราะเป็นนะคะ เป็นบาป เป็นการกระทำของเขา ทำให้มีอุปสรรคปัญหา หัวใจว่างเปล่า เขารักใครไม่ได้นอกจากคุณ เติมเต็มนะคะ คุณมาเติมเต็มชีวิตเขา เขามีความสุขที่มีคุณ ต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ เขารู้สึก ว่าเขาทำกับคุณหรือเป็นบาป เป็นเพราะเป็นที่เขาทำนะคะ ทำให้คุณไม่รักเขา มีอุปสรรคปัญหากันนี่ค่ะ เขารักใครไม่ได้ แล้วเขาคุณเติมเต็มชีวิตเขา เขารู้สึก การปอกลอก มีอุปสรรคปัญหา หลบ เขาก็นิ่ง ตราบนิรันดร์ เขาต้องการเป็นคู่กับคุณนะคะ ตัดใจจากคุณไม่ได้ อยากตัด อยากไป อยากห่าง แต่ก็ยังมีคุณอยู่วนกลับมา ของขวัญ คุณเป็นเหมือนของขวัญของเขา เขาเหมือนเขาหวังกับคุณไว้สิ่งดีๆ สิ่งที่ล้ำค่าที่ดีที่สุดสำหรับเขา มาแล้วก็ไป ก็ยังเหมือนมีอุปสรรคปัญหาอยู่ค่ะ กับคุณ แต่เขา เขาต้องการที่จะมีคุณอยู่กับคุณตราบนิรันดร์ ทำอย่างไรเขาก็ต้องการที่จะมีคุณนะคะ คุณเป็นของขวัญ แต่เขาความรู้สึกกับเขา เขากับคุณก็เหมือนเขารู้สึกเขากลัวมีอุปสรรคปัญหา เขายังนิ่ง ยังหลบเนี่ยค่ะ หลบเป็นเต่ายังช้า ตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ ระวังเกินไปจนกลายเป็นความล่าช้า เป็นอุปสรรคปัญหา ไม่กล้าต่อสู้ ยังนะคะ เหมือนมีอุปสรรคปัญหาการปอกลอกอุปสรรคทำให้ความรักหายไป เห็นแต่ผลประโยชน์ เป็นครอบครัวกับคุณไม่ได้ น้ำผึ้งและยาพิษ สุขและทุกข์ไปด้วยกัน ตัวตลก คุณน่ารัก ไปต่อไม่ไหว ถูกจำกัด ฟ้าหลังฝน แต่เขาก็ยังมีความหวังนะคะ ถึงมีอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขา เขาก็หวังว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แล้วฟ้าหลังฝนก็จะสดใส ชีวิตจะสวยงาม เบิกบานใจนะคะ มีคุณ เขารู้สึกอยู่มีคุณแล้วเขามีความสุข เป็นคู่กับคุณ